สวัสดีครับ แฟนธี่หยดหรือแฟนณเดชน์ทุกท่านนะฮะ พอดีผมได้ไปเจอบทความดีๆจากเว็บผู้จัดการออนไลน์มาเล่าให้ฟังนะครับผม ซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์ของคุณแฉะองอาจ ผู้รับบทจ่าปพันธ์นะครับ เขามีความคิดเห็นกับณเดชน์อย่างไรบ้าง เรามาฟังกันนะครับผม ผมขอเล่าผ่านแทนตัวของคุณองอาจเลยนะครับ ณเดชน์คือยักษ์สลับตนทั้งในจอและนอกจอ เขาเป็นเดอะแบกของธี่หยด ผมทำการบ้านเยอะ พยายามคลุกคลีกับณเดชน์ จนทุกวันนี้ผมแสดงข้างณเดชน์ ผมยังเชื่อเลยว่าเขาคือยักษ์จริงๆ นอกกองผมก็เรียกเขาว่าไอ้ยักษ์ ตัวณเดชน์เขาทำให้ผมเชื่อว่าเขาคือยักษ์จริงๆ เขาเก่งจริงๆ รวมถึง behind the scene บางซีนเรายังชื่นชมว่าเขาเก่งจริงๆ เก่งกว่ายักษ์ในหนังอีก บางคนเรียกเขาว่า เดอะแบก ผมไม่เถียงเลย เพราะเขาทำแบบนั้นจริงๆ ด้วยความเก่งของเขา เขาทำให้หนังน่าดูขึ้น ถ้าเขาคือ option มันก็เป็น option ที่ส่งพลังมาก เขาทำให้หนังเจ๋ง ผมนึกไม่ออกเลยว่า ถ้าเป็นพระเอกคนอื่น ธี่หยดอาจจะมาไม่ถึงวันนี้ มันเป็นเพราะณเดชน์จริงๆนะ เขาเองก็เล่นหนังมาหลายเรื่อง แต่ผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ย มันตรงจริตเขามากๆ เขาได้ปล่อยพลังเต็มเหนี่ยว เขาทำการบ้านหนังมาในบทของเขา เขาทำการบ้านเกี่ยวกับตัวละคร ทำ short note เขียนเหมือนหนังสือติวเลย dynamic ภาคที่แล้ว เขาเล่นไว้ยังไง ต้องมาต่ออารมณ์กับบทตรงนี้ยังไง ซึ่งเขาทำแบบนี้ในทุกๆภาค ผมพูดอย่างไม่อาย ผมเรียนรู้จากเขาครูพักลักจำณเดชน์มา รวมถึงเรื่องของการมีวินัยการทำงาน การกินอยู่ของเขา เขามีวินัยสูงมาก และการมีวินัยของเขา มันทำเพื่อเอาไปใช้กับการทำงานจริงๆได้ ถ้ามีคนบอกว่าที่เขาทำอยู่เพราะเขาอยากหุ่นดีไง ก็ใช่สิ เพราะมันคืออาชีพเขา มันคือการทำงานของเขา เขาอินกับตัวละครไหน เขาก็จะทำการบ้านกับร่างกายของเขาในแบบนั้น มันคือคุณสมบัติของนักแสดงที่ดี มันสร้างความเชื่อให้หนังว่าคุณคือตัวละครนั้นจริงๆ มันคือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเขามาก หากวันหนึ่งผมกลับไปกำกับ ผมควรจะเลือกนักแสดงยังไง นักแสดงที่ดีคือเป็นยังไง เขาไม่ใช่คนบ้าพลังนะ แต่เขาเป็นคนที่รู้สัดส่วนในการใช้ชีวิตมากๆ ณเดชน์มีความรู้ความเชี่ยวชาญ วิทยาศาสตร์การกีฬาที่เป๊ะมาก บางวันผมเหนื่อยมาก บางวันผมเป็นตะคริว เขาก็เข้ามาดูแลมาแนะนำ พี่ต้องกินแมกนีเซียม พวกกล้วยหอม เขาก็แนะนำมาหลายอย่างมาก ผ่านไปสองที่เจอกัน เขาหอบวิตามินมาให้ แนะนำพี่กินตัวนั้นตัวนี้นะ ถ้าพี่วิ่งพี่ต้องกินตัวนี้นะ แล้วก็ถามเขาเท่าไหร่แบร์ ผมจะจ่ายให้เขา เขารีบใส่หัว ไม่เป็นไรพี่ ผมมีเยอะ ผมเอามาให้พี่ บางทีผมก็ปรึกษาเขาเรื่องนี้นะ เราอายุเยอะแล้ว แล้วเรามาบู๊เนี่ย มันก็มีปวดเมื่อย มีการต่างๆนานา ถ้าได้เจอกันอีกครั้ง เขาก็จะขนอาหารเสริมให้อีก ที่เขาให้เราไม่ใช่ว่าเราเป็นจ่าปพันธ์ ผมเห็นเขาเอามาให้คนนั้นคนนี้ ตลอดเวลาที่ได้เจอกัน เขาใส่ใจทุกคนในกองถ่าย และเขาจำรายละเอียดที่คุยกันได้ เขาไม่เคยลืมสักครั้งเลยนะ ผมยังคิดจะมาสนใจคนอะไรมากมายขนาดนั้น แค่คุยกันผ่านๆทั่วไปกับผู้คนที่พบเจอ แต่ไม่ใช่เขา เขาใส่ใจทุกคน และเขาไม่ได้เอามาให้ส่งๆ เราเรารู้ได้ว่าเขาตั้งใจเอามาให้เราจริงๆ เป็นเรื่องที่ทำให้ผมหลงรักณเดชน์มาก ผมกลายเป็นแฟนคลับเขาไปเลย รักเขาแล้วไม่ผิดหวังเลย เขาทำให้ทุกคนเห็นว่าเขาครบเครื่องมาก และนิสัยดี มันทำให้ผมอยากจะร่วมงานกับเขาทุกครั้งถ้ามีโอกาส อยากจะพุ่งไปกับเขาทุกครั้งก็คือณเดชน์ มันเป็นเกียรติประวัติที่ดีมากๆเลยสำหรับผม ความดีมีอัธยาศัยของเขา มันให้ผมรู้สึกมีความสุข รู้สึกว่าชีวิตเราไม่ผิดพลาดกับการที่ได้มาร่วมงานกับเขา ผมได้รับสิ่งดีๆจากณเดชน์เยอะมาก เป็นโชคดีในชีวิตของผมที่ได้มาร่วมงานกับณเดชน์ เขาทำให้ผมรู้ว่าการเป็นนักแสดงที่ดีเขาเป็นกันยังไง อ่า ก็ได้เป็นบทสัมภาษณ์ของคุณองอาจนะครับผม ก็เรียกว่า หืม ทำให้เรารู้เลยว่าณเดชน์เบื้องหลังเนี่ยก็เป็นคนหรือเป็นมนุษย์ที่มีนิสัยและอัธยาศัยดีมากๆคนหนึ่งเลยนะครับผม เอาใส่ใจทุกคนรอบข้างเสมอมานะครับ ก็นี่เป็นส่วนหนึ่งของคลิปธี่หยดที่ผมได้มาเล่าให้ฟังนะผม ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับณเดชน์ญาญ่าและธี่หยดไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้ามาดูเพิ่มเติมได้นะครับผม สนับสนุนณเดชน์ญาญ่ากันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ